สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ โครงการต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล หลังจากที่ได้รับการอบรมเป็นเวลาหนึ่งเดือน ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์บุญล้อมเต้าแก้ว และคณะ ที่ให้ความรู้และนำมาสู่ภาคปฏิบัติ ขณะนี้ก็ครบหนึ่งเดือนก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วันนี้เป็นวันที่เราเอ่อเอาแรงสามัคคีนะคะ ในการทำปุ๋ยหมักแห้งชามน้ำชาม โดยมีวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมพร้อมไว้แล้ว และต้องขอขอบคุณสมาชิกนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด ท่าน ที่มาร่วมเอามื้อสามัคคี เรามีความสุขสนุกได้รับการเรียนรู้ ก็อยากจะบอกไปถึงเพื่อนๆ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์และคณะว่าเราลงมือปฏิบัติทันทีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าเอามื้อเอาแรงในครั้งต่อไป ก็ขอเรียนเชิญ เอ่อ มาร่วมนะบ้านดอกเตอร์กรุณาภู่มะลินะคะ ซึ่งขณะนี้ เอ่อ ที่เห็นทางด้านหลังก็จะมีการห่มดินกัน แต่ยังไม่ได้กำหนดระยะเวลา แต่ว่าฟางก็เตรียมพร้อมแล้ว หนึ่งร้อย ก้อนนะคะ บนพื้นที่สองไร่ ส่วนนาข้าวที่บอกว่ายังไม่ออกรวง ตอนนี้ออกเต็มรวงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ แม่ธรณีก็ให้ ให้ความ ความสดชื่นนะคะ ให้แม่โพสพได้ออกรวงเต็มรวงเขียวขจี เอ่อ นับว่าเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน หรือเป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยนะคะ เอ่อ ทั้งนี้แหละทั้งนั้นระลึกเสมอถึง เอ่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แล้วก็ เอ่อ พระบาทสมเด็จ เอ่อ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เอ่อ ที่เราซาบซึ้งในพระองค์นะคะ แล้วก็ เอ่อ เจตนารมณ์ของเราก็ถวายเป็นพระราชกุศลที่ทำให้คนไทยอยู่เย็นเป็นสุข มีความอดทน ความซื่อสัตย์ แล้วก็ความขยัน สามอย่างนี้เราอยู่รอด ประเทศไทยอยู่รอดค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกคน สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาภามะกำนะคะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบค่ะ อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้วันที่ ห้า มีนาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดิฉันอยู่ที่พื้นที่ต้นแบบหมู่บ้านโคกหนองนานะคะ โมเดลของอำเภอนครหลวง ตอนนี้อยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลบ้านชุ้ง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงที่มานะคะในการทำแปลงพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็คือเนื่องจากได้รับ พระราชกระแสรับสั่งของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ เกี่ยวกับ เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะ เป็นที่มาของการทำแปลงโคกหนองนาผืนนี้นะคะ พื้นที่ของโคกหนองนานะคะ ตรงตรงนี้เรามีสามไร่นะคะ โดยที่ เจ้าของแปลงเนี่ยก็คือดร.การุณา ภู่มะลินะคะ ท่านได้ทำ ไว้บ้างแล้วนะคะ เป็นอันนี้ก็คือเป็นเหมือนการ ปรับปรุงพื้นที่ให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งโคกหนองนาเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการกักเก็บกักเก็บน้ำเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ ก็คือตอนตอนแรกเราก็คือจะมีการปรับปรุงนะคะ พื้นที่โดยการที่เราเนี่ยจะมีการขุดบ่อน้ำซึ่งอยู่ฝั่งโซนทางนู้นนะคะ แล้วก็มีการทำประยุกต์โดยการที่เราเนี่ยปลูกพืชผักนะคะ ไม้ห้าระดับ สูงเตี้ยเรี่ยดินนะคะ แล้วก็มีพืชกินหัวนะคะ แล้วก็พืชใต้ดินด้วยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่นะคะที่เราเนี่ยกำลังจะเริ่มมีการปรับปรุงนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามรับชมได้ค่ะ โทษค่ะ เราจะมาดูแปลงในส่วนของการที่มีการขุดเจาะแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแปลงพื้นที่ขนาดสองไร่ค่ะ ก็จะประกอบด้วยคลองไส้ไก่นะคะ ยาวรอบรอบรอบแปลงเลยค่ะ ที่เหตุผลที่ทำอย่างนี้ก็เพราะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้กักเก็บน้ำเนี่ยในปริมาณที่มากด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่บ่อนะคะ มีการ ทำเป็นตะพักไล่ชั้นไปนะคะ เพื่อว่าเราเนี่ยจะโฟกัสเรื่องของการขุดหน้าดินแล้วก็พื้นที่โดยรอบด้วย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขุดลึกลงไปเลยเนี่ย อาจจะมีการพังทลายของหน้าดินได้ เราจึงต้องทำเป็น slope ไปนะคะ ส่วนพื้นที่นะคะรอบๆก็คือเป็นเราจะเรียกว่าคันนาทองคำค่ะ เอาไว้ปลูกพืชไม้ไม้ยืนต้นที่เป็น ใช้ระยะเวลานานๆนะคะ เช่นพวกพยุงหรือว่าสักนะคะ ส่วนโซนด้านกลางนะคะ เราก็จะเอา ดินจากบ่อนะคะเอาเอามาถมเพื่อเป็นโคกตรงกลางเอาไว้สำหรับเลี้ยงพืชปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะคะทำ เกี่ยวกับ การ การปลูกผักนะคะ พวกผักพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ มีการเลี้ยงสัตว์อาจจะมีการปลูกโรงเรือนด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือฟางค่ะ ฟางเนี่ยเราจะเอาไว้คลุมดินนะคะ เหตุผลที่ต้องคลุมเพราะว่าเราเนี่ยจะ ต้องป้องกันความชื้นของพื้นหน้าดินนะคะ เพื่อไม่ให้มันเนี่ย มีการสูญเสียความชื้น ซึ่งจะทำให้ดินเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีค่ะ
ที่ดินละไม่กักเก็บน้ำชนละประทานเขาไม่มาเฉียดไกล ทำไรนาขาดน้ำไม่ได้ พวกเรากลุ้มใจไม่มีน้ำทำนา เดินตามศาสตร์พระราชาขุดดินขึ้นมาเป็นหนองเก็บน้ำไง ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ปลูกป่าสามอย่างไงให้ประโยชน์สี่อย่าง ของไส้ไก่ขุดไว้ในสวนพวกเราชักชวนทำไฟชะลอน้ำ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้
ค่ะที่ทำอยู่นี้นะคะเป็นปุ๋ยหมักแห้งค่ะก็คือส่วนผสมเนี่ยจะมีขี้วัวนะคะของเราสองกระสอบ
ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ฝนตกหายใหญ่จะได้เก็บน้ำในนา
แล้วก็ขี้ไส้เดือนหนึ่งกระสอบนะคะแกลบดิบหนึ่งกระสอบ แกลบดำหนึ่งกระสอบลำละเอียดห้ากิโลกรัมค่ะ
โคกหนองนาโมเด
สารให้ความหวานเราจะใช้เป็นเอ่อ
ล
กากน้ำตาลนะคะหนึ่งลิตรค่ะแล้วก็มีน้ำหมักรสจืดนะคะ
โคกหนองนาโมเดล
น้ำหมักพืชรสจืดหนึ่งลิตรแล้วก็น้ำสะอาดห้าสิบลิตรนะคะ
โมเดลตัวอย่างทฤษฎีใหม่พระราชทานให้ไว้
อันนี้ก็คือ เอ่อ เป็นการทำปุ๋ยหมักแห้งนะคะ
พวกเราแก
ประโยชน์ของมันก็คือเอ่อเอาไว้ใช้
้จน นาน้ำน้ำท่วมทิ้งไป
บำรุงดินนะคะ แล้วก็ บำรุงพืชได้ด้วยค่ะ
มันน่าเสียดายไม่ขุดน้องเก็บไว้
โอเค
ลุ่มขนมโคกช่วยเก็บน้ำไง ลุ่มขนมโคกช่วยเก็บน้ำไงทำไม ทำไมไม่ขุดเก็บไว้ทุกบ้าน โคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดล โมเดลตัวอย่างทฤษฎีใหม่พระราชทานให้ไว้ พวกเราแก้จน
ผมก็โหให้นาทีเดียว จะพูดให้ฟังไม่รู้เรื่องก็เกรงใจ
โคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดล โมเดลศาสตร์พระราชาอาจารย์ยักษ์แปลงมาเป็นโคกหนองนาโมเดล
อาจารย์มาเองเหรอ
ที่ดินละไม่กักเก็บน้ำชนละประทานเขาไม่มาเฉียดไกล ทำไรนาขาดน้ำไม่ได้ พวกเรากลุ้มใจ
พี่กะว่าจะทำอะไรรู้ป่ะผมกะจะ
ไม่มีน้ำทำนา
ทำลูกเต๋า
เดินตามศาสตร์พระราชา
มา แล้วก็ส่งแล้วก็ส่งอรัญญประเทศ
ขุดดินขึ้นมาเป็นหนองเก็บน้ำไง
ให้มันติดงอมแงมกันไป
ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้
ตักได้เลยใช่ไหม
ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ปลูกป่าสามอย่ ไงให้ประโยชน์สี่อย่าง ของไส้ไก่ขุดไว้ในสวน พวกเราชักชวนทำไฟชะลอน้ำ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ ฝนตกหาใหญ่จะได้เก็บน้ำในนา โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดล โมเดลตัวอย่างทฤษฎีใหม่พระราชทานให้ไว้ พวกเราแก้จน